ทำไมหนูไม่อยากไปโรงเรียนคะ
เหม็น
เหม็น เหม็นอะไรคะ
เหม็นอะไรปุยเมฆ
เหม็นแอร์
ใครดูแลรถวะเนี่ยปล่อยให้รถมีกลิ่นเหม็นได้ไงเนี่ยเดี๋ยวต้องทำอะไรสักอย่างละแค่แอร์เหม็นถึงจะทำให้ลูกผมไม่ไม่ไปโรงเรียนเลยปัญหาเนี้ยมองข้ามไม่ได้นะเพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่าแค่เรื่องกลิ่นฉีดน้ำหอมก็จบแต่อันเนี้ยผมมาล้างมาหลายรอบแล้วแต่มันไม่จบเพราะมันกลิ่นมันมาจากแอร์ลูกผมมาบ่นมาหลายรอบแล้วเรื่องเนี้ยเฮ้ยปื้มลูกเราไม่ยอมขึ้นรถมันเหม็นแอร์ไปเอาสเปรย์มาจัดการให้ดิ
จริงๆ ปุยเมฆบ่นทุกครั้งที่จะไปโรงเรียนเลยค่ะว่าแอร์เหม็นแอร์เหม็น <laughs> บ่นมาสองสามวันแล้วอ่ะ แสดงว่าต้องมีใครเอาอะไรขึ้นมากินบนรถแน่ๆเลย
แม่เป็นไงบ้างหอมไหมลูก
หอมมากเลยค่ะ
โอเค bye bye จ้าตั้งใจเรียนนะ เนี่ยเขาหยุดร้องไห้แล้วกลิ่นมันหอมจริงว่ะกลิ่นเนี้ยผมชอบมากเลยนะเป็นกลิ่นตัวท็อปของแบรนด์นี้เลย
เป็นกลิ่นที่ชอบที่สุดในบรรดาทุกกลิ่นเลยค่ะ
ไอ้สีชมพูเนี่ยนะ
ใช่กลิ่นแมกโนเลียจำได้แม่นเลย
เออไอ้แมกโนเลียนี่แม่งขายดีว่ะ
สเปรย์ตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องกลิ่นอับกลิ่นไม่พึงประสงค์ทุกอย่างที่อยู่ในช่องแอร์แล้วเราเข้าไปทำความสะอาดภายในไม่ได้ มันจะช่วย anti bacteria ค่ะกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์กลิ่นอับกลิ่นเท้ากลิ่นตัวกลิ่นเหงื่อกลิ่นอาหาร ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะเดี๋ยวปื้มปักไว้ให้ค่ะ ตัวนี้ใช้ดีแล้วก็คุ้มค่ามากจริงๆ